อยู่กับแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับเราเดินกันอยู่ในงานงานหนึ่งในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับผม ครับผม
นะครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ผมเคนนะครับผมเป็นแฟนรายการของพี่หลาม
คุณเคน นี่
โดยเฉพาะเรื่อง Podshark ชอบมากเลย
นะ ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เวลาเดินเจอกันข้างนอกก็จะมาสวัสดีทักทายขอถ่ายรูปกัน
ครับผม ครับ
ซึ่งผมยินดีมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะคุณเคนบอกว่าชอบดูอะไรนะฮะ
ครับ Podshark
ชอบดู Podshark
ใช่ครับ Podshark
ชอบดูตอนไหน
ผมชอบตอนที่สุดเลยนะพี่สตีฟจ็อบ
แล้วคุณดูในช่วงเวลาไหน
ผมดูหลายรอบมากเลย
คุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนคุณดู
ขับรถอย่างเดียวเลยครับ
ดูตอนขับรถ
ถ้าขึ้นรถปั๊บเปิดเลยพี่
ขับรถยาวๆว่าข้ามจังหวัดเลยไหม
จากนี่ไปถึงใต้อ่ะ
โอ้ลงใต้เลย
ใช่1,000 กิโลนี่ของพี่คนเดียวเลย
เชื่อไหมครับว่ามีคนพูดแบบนี้เยอะมาก
อืมครับ
ว่าแบบชอบดู Podshark ตอนที่ขับรถอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่พี่
มันดียังไงครับ การดู Podshark ตอนขับรถอยู่เนี่ย
มันเป็นข้อมูลที่ยากๆทีนี้เราฟังไปคิดไปฟังไปคิดไปขับรถไป เอาจริงไม่ง่วง
ไม่ง่วงเลยเหรอ
ไม่ง่วงปกติเนี่ยถ้าเราฟังอะไรที่มันสาระมากๆตอนขับรถมันจะง่วงแต่น้ำเสียงพี่อ่ะไม่ง่วง
ไม่ง่วงเลย
เนี่ย
แสดงว่าคุณสมบัติหนึ่งของ Podshark นะครับ คือเป็นยาแก้หลับใน
ถูกต้อง <laughs> ครับคือผมขับรถต่อกัน6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
ฟังพี่อย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวเลยไม่พักไม่จอดฉี่ไม่แวะ ฉี่เลย
ก็ฉี่กลับมาก็มันดูต่อ
อ๋อฉี่ได้อ๋อ ฉี่บ้าถือมือถือลงไปในส้วมได้
โถ่ ผมก็ฟังในรถแล้วก็ ไปฉี่กลับขึ้นมาก็ฟังต่อ
โอ้ โห
เรื่องที่แก้ง่วงดีที่สุดคือเรื่องของสตีฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบ
นะครับเรื่องที่ง่วงหน่อยๆกับเรื่องของแรมแต่ก็
สตีฟจ็อบนี่มี7
ฟังต่อ
ตอน
ครับ
สามารถลงใต้ได้7 ครั้งโดยที่ไม่ซ้ำเลยนะ
เปิดตลอดเนี่ยก็คือมันแก้ง่วงดีแล้วก็
อ๋อ
มันมีหลายๆตอนที่มันขึ้นมาเรื่องของนาโนของเราไม่เท่ากันอันนี้ผมชอบมากเลย
อันนี้ก็ชอบนะ
ชอบมากเลยคือฟังหลายรอบมากจนจำได้
โอเค
ซึ่งมันเป็น
เชื่อไหมไอ้นาโนเมตรของเราไม่เท่ากันเนี่ย
ครับ
ผมยังฟังเองเลย
<laughs> มันเพลินเพลินใช่ไหมพี่
ทำเองยังชอบเองเลย ชอบเนื้อเรื่องมันแล้วก็ฟังซ้ำหลายๆรอบชอบเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากครับทำคลิปให้ดูเฉยๆว่า
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Podshark เนี่ยเป็นยาแก้หลับในดีมาก
ทำมาเรื่อยๆครับพี่ติดตามฟัง
แต่เดือนนี้ไม่มีนะ
โอเค
ขออภัยนะเดือนนี้ทำแล้วมันไม่สนุกเลยไม่ทำจริง
ครับครับรอ
นะฮะโอเคงั้นฝากบอกคนอื่นด้วยนะฮะเดือนนี้ Podshark ทำไม่ทันจริงครับเดี๋ยวไปเดือนหน้าเลยคือมันทำแล้วมันเจอปัญหานิดหน่อย
อืม
มันทำแล้วไม่สนุกพอไม่สนุกพวกเราไม่อยากทำอ่ะเราก็เลยตีมึนดื้อๆไปเลยไม่ขึ้นคลิปไปงั้นเลย
ครับผม อืม <laughs> โอเคครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากที่ทำดีๆครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ล้ำหน้าโชว์